เริ่มเลย
เอ้ยใช่
เอาร้องร้องเร็วๆร้องเพลงเร็ว
ยังไม่ได้ record เลยเมื่อกี้
ใช่ใช่ครับ
เอาพร้อมแล้วนะ สามสองหนึ่งค่ะ
ฝากด้วยครับตะกามันตายครับ
ฝากฝากมาก่อน
จบแล้ว
พี่คะยี่สิบห้าปีแล้วเป็นไงบ้างคะ
จบแล้ว
จะเป็นจะเพศไหม
เออ
ยี่สิบห้าเหรอครับ
เออ
ก็ จริงๆก็จะเชื่อแบบนั้นก็ได้แต่ว่าเราเราก็เราก็วางแผนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปแล้ว
ว่ายังไง
ใช่คือปกติคือยี่สิบห้าเขาจะบอกเบญจเพสใช่ไหมครับก็
วางแผนไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ
จะ ต้องไปบวชเรียนอะไรเงี้ยริวก็เลยแบบขอขอถัดไปสัก
เออ
ปีหน้าครับปีหน้าปีหน้า
ก็คือบอกไว้แล้วว่าปีนี้ยังไม่สะดวก
ใช่เพราะตอนนี้ริวต้องต้องรีบอ่าเดี๋ยวมีเคลียร์งานช่วงช่วงปีหน้าที่เรารับไว้แล้วแล้วก็ช่วงปลายปีก็ไป ไปทำภารกิจครับใช่
พอมันเป็นเบญจเพสอย่างเงี้ยเรากังวลไหมพี่พี่
ไม่ครับก็ใช้ชีวิตแบบไม่ประมาท
อืมจริงๆส่วนตัวเราเชื่อเรื่องเบญจเพสเรื่องอะไร
อืม
เออก็เชื่อเรื่อง
อย่างเงี้ย
ริวริวว่าก็ เชื่อเหมือนคนส่วนใหญ่อะครับแล้วก็ริวว่ามันก็คือความสบายใจที่เรารู้สึกว่าอะไรควรกันไว้ไม่กันไว้บ้างอะไรเงี้ยเหมือนที่พ่อแม่เราเขาก็จะคิดเหมือนกัน
อ่า
แล้วมีอะไรติดขัดบ้างหรือยังคะเคยแบบเจอปัญหาอะไรบ้างหรือยังในช่วงนี้ยังไม่มี
เออความรู้สึกอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าเพิ่งยี่สิบห้าวันนี้เองก็เลยยังไม่
มีอะไรแปลกๆ
เออ
มา
ไหม
เออเพิ่งยี่ห้าวันนี้
ยังยังไม่เริ่มยังไม่เอง
ไม่ไม่ริวริวว่าของริวมันก็เรื่อยๆครับมีมีดีบ้างมีไม่ดีบ้างทั่วไปปกติแล้วก็
เออ
แล้วก็อยู่กับมัน
อืมหรือว่าเป็นคนมองบวกอยู่แล้วถ้าสมมติว่ามีติดเนี่ย
บวกเลย
บวกหมายถึงว่ามอง
ไม่ไม่ไม่
บวกอย่าง
มอง
ไม่
เดียว
บวก
อ๋อ ไม่ครับริวริวว่าคือถ้าเราเราไปเจอเรื่องอะไรหรืออะไรที่เรา เครียดอะไรเงี้ยริวว่ามันก็คือเราก็ต้องอยู่กับมันแหละสุดท้ายแล้วมันก็คือเวลาที่จะพาเราเราผ่านไป
อืมขออนุญาตถามเมื่อกี้นี้บอกว่าปีหน้าจะบวช
ตั้งใจ
ใช่
บวชเป็นบวชแบบไหนเหรอคะ
ก็ปีหน้า
อันนี้คือยังไม่ได้บวชเลยใช่ไหมตั้งแต่
คือเคยแต่บวชแบบบวชหน้าไฟครับแต่
บวชเรียนเหรอ
อ๋ออันนี้บวชพระ
ว่าแต่แต่ยังไม่ยังไม่เคยบวชแบบจริงจริงจริงอะไรเงี้ยครับใช่มีแต่แบบไปปฏิบัติธรรมจริงจังแต่ยังไม่เคยได้
อ่า อ่า
บวชแบบนั้น
ครับผม
ก็คือปีหน้าบวชทดแทนบุญคุณถูกไหมทำนอง
ใช่มันเป็นเป็นก็เป็นสิ่งที่ตั้งใจทำนะครับก็โกนหัว
อ่า
แล้วแล้วก็เสร็จแล้วก็เข้าเข้ากรม เข้ากรม
อ๋อเข้ากรมต่อเลยอ๋อเป็น
ใช่ใช่
นี่เออ
วางแผน ก็หน้าที่ผู้ชายเต็มที่เลยปีหน้า
ก็ต้องทำครับไม่ใช่เพราะว่าเราเราคุยเราคุยกับผู้ใหญ่มาสองสามปีแล้วครับว่าเดี๋ยวริวยี่สิบห้าเนี่ยริวจะต้องต้องมีอะไรต้องทำบ้างอะไรเงี้ยตามที่เราแผนไว้แล้วกับครอบครัว
ก็ต้องทำเออ ถ้าอย่างนั้นได้บอกกับตัวเองบอกกับแฟนๆที่ที่เขาติดตามไหมคะว่าเราจะต้องไปทำสิ่งนี้อาจจะห่างหายไป
ก็ถ้า ฝากติดตามก็รีบติดตามเร็วเลยครับ ช่วงนี้ถึงช่วงปีหน้าก่อนที่จะหายไปช่วงหนึ่งเลยก็คือ อ่ารักการบันตายครับ สิบสี่ ตุลาที่ทุกคนจับต้องได้เร็วที่สุดครับผม
เออ
แสดงว่าตั้งแต่นี้ไปก็คือ plan วางงานไว้
ใช่ครับก็ก็ก็วางวางไว้แล้วจนถึง ถึงปีหน้าถึงปีหน้า
ปีหน้าเลย
อ๋ออันนี้คือได้วงได้วันที่แบบวางจะบวชหรือยังว่า
จะบวชไหม
ค่ะได้เลิกได้เลิกค่ะ
ยังเออ
ริวริวว่าเลิกเลิกแน่ชัดยังไม่ได้ยังไม่ได้ครับแต่ว่า plan ไว้แล้ว
อ่า
พออายุยี่สิบห้าค่ะพี่ริวมีเป้าหมายในวงการบันเทิงไหมว่าแบบอยากไปถึงตรงไหน
อยากทำอะไรอะไรเงี้ย
มีโกอะไรบ้าง
ในปียี่ห้า
มี goal อะไรบ้างครับโอ้พวกคุณถามให้ผมคิดเองเลยนิดนึงนะคือ ตอนนี้ถ้าตามแผนจริงๆอะคือริวก็มีมีงานที่จะต้องทำอยู่แล้วแล้วที่เหลือก็อยู่ที่โปรเจกต์อื่นๆว่าเราจะไปทำอะไรต่อแต่ว่าถ้าเร็วที่สุดเลยที่ พูดวันนี้เลยละกันก็คือก็จะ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 กลับไปทำเพลงครับจะทำเพลง
อ๋อ
ครับผมก็จะน่าจะปล่อยช่วงช่วงปลายปีนี้แหละครับ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ใน process ของการทำเพลงอยู่ส่วนไหนครับ
ครับ ก็ทำทำเสร็จแล้วครับเหลือ
ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวปล่อย
เหลือเหลือรอถ่าย เอ็ม วี ครับ
เออ
อะไรใหม่ๆไหมคะ
เออ
อะไรใหม่ๆไหม
อะไรใหม่ๆครับใช่คือล่าสุดถ้าทำเพลงก็น่าช่วงตอน
อ่า
ในไม่นานครับ
อ๋
อ่า
ใช่อัน
หลาย
อ
นี้อันนี้ก็
ปีแล้วนะ
ก็ก็ลองดู
แสดงว่าคิดถึงใช่ไหม
คิดถึง
ไม่ไม่คือคือริวก็แบบริวรู้สึกว่าริวริวว่าอยากทำอะไรเงี้ยอะไรที่เรารู้สึกว่าเราอยากเอ่อลองเล่าในเรื่องของเราหรือเรื่องที่มัน อ่าที่อยากตั้งคำถามมันก็ไปตั้งในในในเพลงที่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 เราจะทำ
ค่ะ
เพลงนั้น
ครับ
แย้มแย้มได้ไหมเพลงเป็นแนวไหน
แนวไหนเต้น
ช้า
เป็น
ต้อง dance เลยไหมอ่ะ
เต้นไหมหรือว่าช้าๆ
ริวริวไม่ริวไม่เต้นแล้วครับริวไม่
ทีป๊อปอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เต้นแล้วเหรอ
เต้นแล้วริวไม่เต้นแล้ว
โอ้
ริวไม่เต้นแล้ว
เสียดาย
อย่างเงี้ย
ทำไมล่ะ
เออทำไมเราไม่อยากเต้นแล้ว
เอ
เอออะไรใหม่ๆไง
อ่ะ
เอออะไรใหม่ๆพี่ริว
อเต้นเป็นไหมแล้วเรา
ทำทำมาแล้วครับแล้ว
อ่
เออทำมาแล้ว
ก็ ใช่
า
แล้วมันไม่ใช่ทาง
ริวริวว่า ครับ
แล้วมันไม่ใช่ทาง
ริวริวว่าทางนั้นริวริวก็รู้แล้วว่าตัวเองได้ทำมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
<laughs> เฮ้ยจะไม่เต้นให้ได้วะ
อาจจะยังนะเหรอ
อาจจะยังนะ
แล้วแล้วแล้วก็รู้ว่าเอออาจจะยังนะอะไรเงี้ยให้แบบแบบรุ่นรุ่นน้องๆหรือพี่ๆทุกคนที่เขาแบบ
เออ อาจจะยังนะ เออ
เออ
ถนัดจริงๆนั่นดีกว่าเราก็มาสายแสดงแล้วก็
อ่า
เออแต่
อืม
จริงก็
ว่าเบาๆเหรอ เป็นเพลงช้าๆเหรอเท่ๆเลยหล่อๆเลย
ใช่เบาๆเบาๆเบาๆก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
เอ อไม่อยากบอกไม่อยากบอก
ครับผม
จริงๆถือว่าเพลงนี้เป็นของขวัญวันเกิดได้ไหม
ของ
ริวริวว่าเพลงนี้มันน่าจะเป็นแบบสิ่งที่ริวรู้สึกว่าริวริวอยากทำครับคือถ้าคอนเซปต์มันคือแบบ ถ้าเราไม่รักกันวันนี้เราจะรักกันตอนที่ จากกันไปแล้วหรออะไรเงี้ยเออ
อ้าวเศร้า
ค่ะ
ใช่
โอ้
ดีอะความหมายดี
ยจะร้อง <laughs> อย่าร้องอย่าร้อง เออ
เออเออ
อินเสิร์ตเวอร์
สร้างไม่ได้สร้างมาจากเรื่องจริง
ครับ
ไม่ได้สร้างมาจากเรื่องจริง
จากเรื่องจริงใช่ไหม
ก็ก็มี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 
รอบข้างเหรอ
เออ
มันก็มีบ้างอะไรก็ใส่มากี่เปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไป
อ่
เออ
ครับ
า
ไม่ใช่ความรักแบบครอบครัวใช่ไหมแบบ แบบเชิง
เป็นเป็นรัก
ครอบครัวครับ
อ่า
อ๋อพูดถึง
ครอบครัวครอบครัวครอบครัว
ได้หมด
ครอบครัว
ครอบครัว
อืมจริงๆปีนี้มันมีความพิเศษอะไรบ้างคุยกับวันเกิด
เออ เขาเขาข้อความบอกว่ายี่สิบห้ามีแฟนได้แล้ว
เออเออจริง
อืมข้อความบอก
เอส เอ็ม เอสเข้ามาเอส เอ็ม เอส เข้ามา
อ๋อ
<laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่จริงเหรอนี่คุณไลฟ์สดอยู่เหรอ
อืมไลฟ์สด
ว้าว
เออ
อืม
เออปีนี้มันพิเศษอะไรยังไงบ้าง
เออ
ความพิเศษปีนี้เหรอครับ
เออ
หรือว่าเอ่อ เพิ่งรู้ตัวอีกทีก็ยี่สิบห้าแล้วอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วก็ นี่แหละริวว่าจริงๆริวว่าวันนี้วันนี้ที่ริวจะได้มาดูหนังมันก็พิเศษเพราะว่ามันมันเป็นโปรเจกต์ที่ริวอยากทำกับพี่ต้น
อ่ะ
พ่วงกับ
ผู้กำกับแล้วก็ได้เจอพี่เคนพี่เล็กด้วยรู้สึกว่า
อืม
ว้าวได้มาเจอแต่ละคนแล้วมันก็เป็นช่วงเปลี่ยนแปลงให้เราได้แบบได้เรียนรู้ตัวเองว่าเราชอบอะไรเราไม่ชอบอะไรเราทำอะไรอยู่อะไร
อือหือ
อืม
ก็เรื่อยๆ
เรื่อยๆ
ครับ
เพราะยังไม่มีแฟนเนาะ
ยังครับ
อืม โอเคดี
ยังยังไม่มียังไม่มี
เออยังไม่รีบ
ยังไม่รีบหรอหรือว่ายังไม่ถูกใจคุยกันอยู่
คือเอาจริงๆไม่มีคุยยังไม่มีแฟนถามว่าอยากมีไม่อยากมีแต่ก็ได้แค่คิดอยู่ครับ
อ
อ่า
หรือว่าเป็นการแจ้ง
ื ม
เป็นเหมือนเราเป็น
เตือน
introvert เนาะ
เออเป็น introvert หรือ
introvert
เออ
เปล่า
อยู่คนเดียว
หรือ
ไม่เราของคุณแม่ก่อน
เหมือนอยากมีเหมือนอยากมีสักสองสามชั่วโมงอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็ <laughs> เหมือน introvert ไงเหมือนอยากมีแบบอยากมีแฟนสักสองสามชั่วโมง
อะไรอะไรนะฮะ อะไรสอง
ชั่วโมงแล้วก็
แล้วก็นะ
อ๋อ
เราเป็น ไอ เอ็น ที เจ หรือเปล่า
อ๋องั้นอย่ามีดีกว่าครับ ครับ
<laughs> มองเรื่องแฟนยังไงบ้างคะในวัยนี้
เออ ทำงานก่อน
<laughs>
อืมหรือว่าทำงานก่อน
ก็ต้องมองว่าไง มองว่าถ้าวันหนึ่งมันจะมีก็ก็ไม่ได้แปลกครับเพราะว่าริวว่าริวก็ยี่สิบห้าแล้วก็เดี๋ยวก็ทำงานอีกอีกสักแป๊บหนึ่งถ้ามีจริงๆก็ ก็บอกบอกไปแล้วว่าจะมาบอกอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม
ริวว่าความรู้สึกถ้าเราจะไปคุยกับใครเราจะมีแฟนมันก็ไม่ได้ผิดเพราะว่า
อืม
มันก็เรื่องปกติครับ
ก็ขอขอให้เราไปก่อนถ้ามีเดี๋ยวบอกแน่ใช่ไหม
ใช่มีมีบอกแน่ครับแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะบอกหรือเปล่า
อ่ะ
ไม่คือไม่ถึงว่าที่จะบอกหรือเปล่าคือหมายถึงว่าวันหนึ่งที่ริวรู้สึกว่าถ้าเรามีใครสักคนแล้วแบบมันชัวร์กับทุกอย่างว่าเออเราเราพร้อมเปิดตัวเงี้ยริวก็อยากทีเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่า
แปลกๆอ๋อ
ถ้าสมมุติริวริวยังยี่สิบห้าแล้วแล้วความรักมันยังมีอายุแบบมันไม่ตายตัวแล้ววันหนึ่งเราเปิดตัวไปเราไม่รู้อุบิเหตุจะเกิดอะไรขึ้นแล้ววันหนึ่งเราต้องไปเปิดตัวอีกคนริวก็รอรู้สึกว่าเออมีแล้วก็ชัวร์ทีเดียวก็ก็เปิดนะฮะตอนนี้ก็อยากให้คนมา
อืมอืม อ่า ผลงานเนาะ
เอ่อก็ดูผลงานก่อนอะไรเงี้ยความรักก็ไม่ต้องห่วงครับหรือว่าหรือว่า เกิดมารอบนี้น่าจะได้มีความรักแน่นอน
เออโอเคไม่ห่วงก็ได้แออ
ครับครับ
อ่ะโอเคไหมคะ
เรื่องเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตนิดนึง
นี่คุณยังไม่ถามหนังผมเลยใช่ไหม
เอา
ถามไปแล้วไง
ถามไปแล้วไง
อ๋อ
แล้ว
อ่ะพูดเลยพูดเลย
รักกันวันตายครับสิบสี่ตุลาคมนี้นะครับ
เออ
เออ
ได้ที่ทาง Netflix ครับผมฝากด้วยครับ
เออ
ผมสบายใจแล้ว
เออ
เออโอเค
เรามันใช่ตัว secret ใช่ไหมในเรื่องที่แบบเฉลยออกมาแล้วแบบหน้า
กลัวซีเข็ดมากริวอ่ะ
เอา
ทุบที่สุด
เรื่องเรื่องนี้ริวริว ไม่เคยไม่ได้ดูแบบอะไรก่อนเลย
ยังไง
อ๋อรอดูทีเดียวครั้ง
อ๋อคือพร้อม
เฮ้ยปก
ที่สอง
กัน
ปกติถ้าเราถ่ายเสร็จแล้วก็จะมีแบบว่าเอ้ยพี่เขาจะเปิดฟุตให้ดูว่ามันประมาณนี้
อ่าอ่าต้องมาดูเช็คเทป อ่าอ่า
อืม
แต่อันนี้คือทุกคนซุ่มหมดแล้วก็มารอดูพร้อมกันครับใช่
วันนี้ ตื่นเต้นไหมคะ
เออเลย
พี่พี่ได้เข้าไปดูไหม
เดี๋ยวไปดูไงเดี๋ยวดูพร้อมกันไง
อ๋อโอเคโอเค
เออใน Netflix ไงสิบสี่ไง
เออ
เออเออ
อยู่แล้วดูอยู่แล้ว
วันเดียวจบ
อย่าอย่าไลฟ์นะในโรงอะ
เอาไม่ไลฟ์ไม่ได้เหรอคะ
ไลฟ์ไม่ได้ไลฟ์ไม่ได้
อ๋อ เสียดายจริงๆเลย
โอ้โชคดีให้เตือนไว้ก่อนนะเนี่ย
เตรียมไว้เนี่ยตอนแรกว่าจะใส่ซีดีไว้ใส่ซีดีซีดี
ซีดี
โอ้โห
รู้เลย
รุ่น รุ่นไหนอะ
เดี๋ยวเรียกทีมงาน Netflix ก่อน
<laughs>
อันนี้ถอยหลังให้พี่ก้าว
ครับผม
มาติดไหมอ่ะมองกล้องนี้นะลายเสือฝั่งนี้ลูกหนึ่งสองเออหล่อมาก